สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ English Open สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศ ณ Brentwood Leisure Centre เมือง Brentwood ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสาม จัดทำเอาชนะจางอันตา เก้าต่อเจ็ด เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต้ม จอห์น ฮิกกินส์ เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสน ปอนด์ รองแชมป์ สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ผลแข่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบรองชนะเลิศ ใช้ระบบ หกในสิบเอ็ด เฟรม อูอี้เจ๋อเอาชนะอิสพิซิงชาดา หกต่อศูนย์ เฟรม เป็นการเข้ารอบรองชนะเลิศครั้งแรกของอิสพิซิงชาดาตั้งแต่เล่นระดับอาชีพ อูอี้เจ๋อผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ไปพบกับผู้ชนะระหว่างคริสเวกินกับนิลโรบสัน นิลโรบสันเอาชนะคริสเวกิน หกต่อหนึ่ง เฟรม นิลโรบสันผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ไปพบกับอูอี้เจ๋อ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ รับเงินรางวัล สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล สองหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์ หรือประมาณ เก้าแสนสามพัน บาท ณ ปัจจุบัน ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม ฟานเจิงอี้ ในนัดที่เอาชนะเลียมพูเลน สี่ต่อสอง เฟรม รอบคัดเลือก สอง เป็นแม็กซิมัมเบรกครั้งแรกในการเล่นระดับอาชีพ และเป็นครั้งที่ สองร้อยสี่ ของทำเนียบผู้แทง แม็กซิมัมเบรก ไฮไลท์โปรแกรมถัดไป วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนุกเกอร์รายการ English Open สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศ ใช้ระบบ เก้าในสิบเจ็ด เฟรม รอบชิงชนะเลิศ เนลโรบสันพบอูอี้เจ๋อ ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน สาม ครั้ง เนลโรบสันชนะ สอง ครั้ง อูอี้เจ๋อชนะ หนึ่ง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Northern Ireland Open สองพันยี่สิบสาม รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน นิลโรบสันเอาชนะไป สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา นิลโรบสันลงแข่ง สิบหก นัด ชนะ สิบสาม แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ครั้ง อูอี้เจ๋อลงแข่ง สิบเก้า นัด ชนะ สิบสี่ แพ้ สาม เสมอ สอง ครั้ง เทียบเคียงประวัติที่ผ่านมา นิลโรบสันมีสถิติที่ดีกว่าทั้งการเจอกันและผลงานในรอบปีที่ผ่านมา นิวโรเบอร์สันเรียกคืนฟอร์มเก่งให้มีผลงานกลับขึ้นมาท็อป สิบหก ส่วนอู่อี้เจ๋อมีฟอร์มการแทงที่จัดจ้านมากขึ้น เริ่มต่อกรกับมือที่เหนือกว่าได้อย่างสบาย ต่างคนต่างมีฟอร์มเก่ง นิวโรเบอร์สันถ้ารักษาความแม่นยำและความเหนียวหนึบไว้ได้ จะคว้าแชมป์เป็นครั้งที่สอง หลังจากที่เคยคว้าแชมป์รายการนี้เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนอู่อี้เจ๋อถ้าใจเย็นพอรอดักจังหวะสอง เก็บแต้มเก็บเกมได้ ก็จะเป็นการคว้าแชมป์ครั้งแรกของการเล่นระดับอาชีพและของรายการนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ